รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรารายการ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรารายการ วิเคราะห์หนัง
วิเคราะห์หนังดัง กับดิฉันนางสาวอัจฉริยาทิพย์นพคุณ
และดิฉันนางสาวสุดาพรแสงจันทร์ค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หนังเรื่องอะไรกันคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หนังเรื่อง PEARL HARBOR นะคะ เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องทำสงคราม แล้วก็เป็นการปะปนด้วยความรักเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ
งั้นเราไปวิเคราะห์ด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มอย่างแรกด้วยที่ตัวละครหลักกันเลยนะคะ คนแรกนะคะก็คือเลฟค่ะ เลฟนะคะเป็นพระเอกของเราเองค่ะ เป็นเพศชายนะคะ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีค่ะ อาชีพก็คือนักบินนะคะ นิสัยส่วนตัวของเขานะคะก็คือเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เสียสละนะคะ คนที่สองนะคะก็คือเอเวอรีนค่ะ เอเวอรีนนะคะ เป็นนางเอกของเราเองค่ะ เป็นเพศหญิงนะคะ อาชีพก็คือพยาบาลทหารนะคะ แล้วก็มีนิสัยก็คือมีความรับผิดชอบสูง แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงมากค่ะ แล้วก็คนที่สามนะคะก็คือแดนนี่ค่ะ แดนนี่นะคะเขาก็เป็นเพื่อนของเลฟนะคะ เป็นเพศชายค่ะ ก็มีอาชีพนักบินเหมือนเลฟเลยค่ะ แล้วก็นิสัยของเขานะคะก็เป็นคนที่รักเพื่อน รักเพื่อนมากๆ แล้วก็เป็นคนดีฉลาด แล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ เข้าสู่ช่วงโครงเรื่องกันนะคะ โครงเรื่องของภาพยนตร์เรื่อง PEARL HARBOR นะคะ มีลักษณะโครงเรื่องแบบมีความสัมพันธ์กันระหว่างบุคคลในเหตุการณ์ในเรื่องนะคะ และมีการสร้างความสนใจให้ใครรู้ตลอดเรื่องด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่านะคะเรฟและแดนนี่ค่ะ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ และมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินค่ะ
ตามในรูปนั้นเลยค่ะ
และทั้งคู่นะคะ พอโตมาค่ะ ทั้งคู่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ และมีวันหนึ่งทั้งคู่ได้เจอหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเอเวอลีน เอเวอลีนเป็นหญิงสาวพยาบาลทหารนะคะ และทั้งสามคนได้รู้จักกันและมีความสัมพันธ์ต่อกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในต่อไปนะคะก็คือการสร้างความสนใจให้ใครรู้ตลอดเรื่องนะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ ตอนแรกนะคะดิฉันก็ไม่ทราบเลยค่ะว่าใครเป็นพระเอกนะคะ ระหว่างเรฟกับแดนนี่นะคะ แล้วก็อย่างที่สองที่ทำให้เราได้สนใจระหว่างเรื่องตลอดเรื่องเลยนะคะ ก็คือการทำสงครามค่ะ ทำให้เราได้ลุ้นไปกับมันนะคะว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่จะชนะค่ะ
ต่อไปนะคะเข้าสู่ช่วงการวิเคราะห์กลวิธีในการดำเนินเรื่องค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มีวิธีการดำเนินเรื่องแบบสลับไปสลับมาค่ะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ การดำเนินเรื่อง ตามปฏิทินเลยค่ะ แต่ว่ามีเหตุการณ์ว่าเรฟนะคะได้เสียชีวิตในหน้าที่ค่ะ และสามเดือนต่อมาหนังก็ได้ย้อนกลับไปเฉลยว่าเรฟนะคะยังอยู่ค่ะ และยังไม่เสียชีวิต ดังนั้นจึงเป็นกลวิธีในการดำเนินเรื่องแบบสลับไปสลับมาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ในส่วนของการวิเคราะห์ฉากแล้วนะคะ อยากจะทราบว่าฉากไหนที่คุณสุดาพรได้ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
มีค่ะก็คือฉากที่แก้แค้นญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าได้เห็นถึงความสามัคคีการช่วยเหลือแล้วก็การฝึกฝนค่ะ เพราะว่าการที่จะทำให้เครื่องบินลอยตัวได้จะต้องทำให้ตัวเครื่องบินนะคะแบบเบาแล้วก็ถึงจะแบบบินขึ้นที่สูงได้ค่ะ
อืมมันคือการฝึกฝนแล้วก็การสามัคคีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณอัจฉริยาชอบฉากไหนเหรอคะ
ค่ะ ก็ดิฉันนะคะได้ชอบฉากในที่เกี่ยวกับการแก้แค้นที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นฉากหลังจากที่โจมตีทางญี่ปุ่นเสร็จแล้วนะคะ ก็คือการลงเครื่องใช่ไหมคะ พอลงเครื่องนะคะ เราไม่ได้ลงที่ที่เราได้คาดคิดไว้เนื่องจากน้ำมันนะคะได้หมดแล้วก็ลงโดยที่ไม่ตั้งตัวนะคะทำให้ได้ไปลงในแดนของญี่ปุ่นค่ะ แล้วตรงในแดนของญี่ปุ่นนั้นก็คือมีทหารญี่ปุ่นล้อมด้วย ซึ่งในเหตุการณ์นี้นะคะ มันมีในช่วงท้ายๆที่ทางญี่ปุ่นนะคะกำลังได้ยิงปืนใส่คุณเลฟนะคะ ก็คือพระเอกของเรานะคะ แต่ว่าปรากฏว่าแดนนี่นะคะได้ไปรับกระสุนปืนแทนทำให้แดนนี่นะคะได้ตายในตอนจบ ซึ่งฉากนี้นะคะก็เป็นฉากที่เฉลยความจริงด้วยว่าใครคือพระเอกของเรานะคะ ซึ่งในฉากนี้ที่ประทับใจมากก็คือเป็นฉากที่เกิดความเสียสละจากเพื่อนรักมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วสองคนนี้นะคะชอบผู้หญิงคนเดียวกัน ซึ่งถ้าในความจริงแล้วอ่ะไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เสียสละขึ้นมาใช่ไหมคะเขาน่าจะแบบตีกันมากกว่า แต่อันนี้คือเขาเสียสละแม้ว่าเขาจะชอบผู้หญิงคนเดียวกันก็ตามรู้สึกประทับใจในช่วงนี้มากเลยค่ะ
มาถึงฉากต่อสู้นะคะ มี สาม รอบด้วยกันค่ะ ได้แก่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ประเทศเยอรมันสู้กับยุโรปค่ะ ในคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ค่ะ รอบที่สองนะคะ ญี่ปุ่นมาตีอเมริกาค่ะ ที่ฮาวายและวอชิงตันค่ะ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ค่ะ รอบที่สามนะคะ อเมริกาได้แก้แค้นที่ญี่ปุ่นค่ะ ในวันที่ สิบแปด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่สอง ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของบรรยากาศของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ คือจะมีความสมจริงมากๆเลยนะคะ เหมือนในรูปที่เห็นเลยค่ะ คือมีความสมจริงเหมือนเราอะอยู่ในสถานการณ์ยุคสงครามนั้นๆเลย แล้วก็มีการใช้ ซี จี ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ในฉากนะคะจะบอกถึงยุคสงครามนะคะ ประมาณ แปดสิบ ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ในสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาวิเคราะห์ด้วยกันนะคะ ก็คือสารัตถะของเรื่องหรือว่าสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสื่อถึงนะคะจะถามคุณสุดาพรก่อนเลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะสื่อถึงอะไรบ้างคะ
ก็ในภาพยนตร์นี้นะคะจะมีแนวคิดเกี่ยวกับการทำสงครามแล้วก็จะมีเรื่องความรักปนเล็กน้อยค่ะก็จะมีทั้งความรักของเพื่อนแล้วก็ความรักของผู้หญิงและผู้ชายค่ะในภาพยนตร์นี้คุณอัจฉริยะได้ข้อคิดอะไรในชีวิตประจำวันบ้างคะ
ค่ะ ในข้อคิดของเรื่องนี้ที่ได้รับนะคะ ก็ที่แน่ๆก็คือการสามัคคีกันใช่ไหมคะ อย่างที่พูดไปหลายๆรอบนะคะว่าความสามัคคีเนี้ยมันสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตประจำวันเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการฝึกฝนนะคะ ในการฝึกฝนในเรื่องนี้นะคะ คือการสู้รบใช่ไหมคะ แต่ว่าในชีวิตประจำวันไม่จำเป็นต้องว่าฝึกฝนในการสู้รบฝึกฝนในการที่จะบินนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการฝึกฝนในทุกๆอย่างแม้ว่าจะเป็นอาชีพหรือในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วก็อย่างสิ่งสุดท้ายนะคะก็คือในฉากนี้นะคะจะมีช่วงที่ทางอเมริกาได้ไปแก้แค้นที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ซึ่งแม้ว่าเราจะได้รับชัยชนะมาก็ตามนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีผลเสียอยู่ก็คือแดนนี่นะคะ ตัวละครหลักของเราได้เสียชีวิตในฉากนี้ เลยคิดว่าการปรับไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือการพูดคุยกันมากกว่าที่จะมาใช้กำลังค่ะ เพราะว่าการพูดคุยกันนั้นสามารถทำให้เราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น รู้ว่าส่วนไหนควรแก้ ส่วนไหนควรที่จะปรับปรุง แล้วอยากจะทราบคุณสุดาพรเช่นเดียวกันค่ะ
ก็เรานะคะสามารถนำความสามัคคีค่ะมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะด้วยการแบบร่วมมือแล้วก็มีความทะเยอทะยานในการทำงานต่างๆนะคะแต่ว่าบางทีการแก้แค้นอาจไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดนะคะก็ควรปรับความเข้าใจหรือว่าคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะลงมือทำหรือว่าจะลงมือแก้แค้นในเรื่องต่างๆนะคะก็ควรหาวิธีแก้ไขที่ดีกว่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย